ตอนนี้เราไปไหนครับผม
อุ้ย ฟาติ
ไปทำเพื่อ
ไป เออ ไปเราไปหาอะไรลาสิโดดกัน
อ่าแล้ว เรา อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการละศีลอด
แล้วก็เราจะ
ที่
ไม่เอ่อไอโซเฟียอินชาอัลลอฮ์เราไปไอโซเฟียกัน
อินชาอัลลอฮ์นะครับผมไป
แล้วก็นี่ไม่บวช
พ่ออัลลอฮุมมะละกะซุมตุ
ไม่บวชไม่ไม่บวช
buka jam satu hanya Allah yang tahu.
อ่า
Teng teng teng. ก็พวกเราเมื่อเช้านะครับออกจากไคเซรีประมาณยี่สิบสองทุ่มกลางคืนแล้วก็
ยี่สิบสองทุ่ม
แทนแทนอ่าสี่ทุ่มกลางคืนแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ครบพอดีสิบสองชั่วโมงใช่ไหมเรามากันเพื่อที่จะพามาดูบรรยากาศรอมฎอนที่ในตุรกีเป็นยังไงบ้างเออเพราะว่า
ในอิสตันบูล
มา ในอิสตันบูลเออเพราะว่าถ้าถ้าเป็นบรรยากาศที่แบบตื่นเช้ามาไปเรียนอะไรมันดูธรรมดาไปเรามาดูเออแบบแบบหลากหลายกันบ้าง
เราก็เลยตื่นมาคือเปิดเปิดบทเลยแก้บทอ่ะ
ไม่มาเพื่อไปปนบุญ
ใช่นั่นแหละ
สำหรับการเดินทางจากเมืองไคเซรีนะครับเราเลือกเดินทางด้วยรถบัสนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงหกร้อยลีราเพราะว่าเราเลือกที่จะประหยัดงบเนื่องจากเราต้องใช้งบอีกเยอะที่อิสตันบูลนะครับด้วยความที่เราเดินทางออกกลางคืนนะครับก็ต้องเตรียมเสบียงหน่อยนะครับนี่เตรียมเป็นไมโดนัสเป็นเอ่อไว้กินซาโฮนะครับผมแล้วก็คืนนี้เป็นค่ำยี่สิบเก้านะครับก็เลยไม่พลาดที่จะอ่านอัลกุรอานแน่นอนแล้วก็นี่นะครับเตรียมเป็นน้ำนาบิสด้วยเพราะว่ามันช่วยทำให้เรารู้สึกกระหายน้ำน้อยลงนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาวาร์ปกันที่อิสตันบูลกันต่อ
นี่นะครับเราก็เรากำลังเดินทางไปที่ บ้านเพื่อนแล้วก็จะไปเก็บสัมภาระก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราพาไปดูตลาดกัน ในระหว่างทางนะครับเราก็แวะมาที่ตลาดฟาติห์มันก็จะเป็นตลาดเขตที่ส่วนมากนะครับจะเป็นชาว ซีเรียชาวพวกอาหรับนะครับผมอยู่หลังมัสยิดนะครับผม ซึ่ง ที่ขายก็จะมีของพวกเนี้ยนะเวลาเขามาเที่ยวกันเขาก็จะมาซื้อของอย่างที่อย่างอย่างพวกนี้ก็เป็น Turkish Delight เป็นของหวานเอกลักษณ์ของตุรกีเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยอร่อยมากนะครับผม ก็จะมีขายแบบ นี้มีขายไวอาก้าด้วย <laughs> ไวอาก้าแล้วก็มี แทนแทน แล้วก็มี ช็อกโกแลตครับก็มีกัญชาใครอยากมาซื้อดูดได้เอา
มีเราด้วย มีเราด้วย
ครับ
ครับ
แข็งแกร่ง
แค่
พูดผิดนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่กัญชานะครับผมตอนนี้เรามาซื้อเอ่อเครื่องเทศเพื่อที่จะทำงานจะทำจะทำข้อมูลนะครับในวัน ในวันวันอีดนี้นะครับผมก็คือพวกเรา พวกเรามาอิสตันบูลรอบนี้ก็เพื่อจะมาร่วมงานอีดของสมาคมนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของรอมฎอนนะครับผมก็เอ่อเหลือพรุ่งนี้อีกวันสุดท้ายนะครับของการถือศีลอดแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวันอีดแล้วนะเราซื้ออะไรบ้างนะเมื่อกี้
เราซื้อใช่
อือฮะ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
ผงมะเหมี่ยวเอ๊ะอะไรนะอะไรนะ
<laughs> อะไรมะเหมี่ยว
ผงไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะขิง
เฮ้ยคิงเหรอ
พริกไทยดำ
อืม ก็ขี้ม้าอ่ะไม่ใช่โอเคเอ้ยไม่ไปไปไป
ผงยี่หร่า เฮ้ย ซื้อปาปริก้า
ปาปริก้าอืมลองชิมได้ไหมตรงนี้
อืมพอสพอส
อืมอืมโอเคโอเคโอเค ครับหลังจากที่เราซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ก็แวะมาละหมาดอัสรีกันที่นี่นะครับเป็นมัสยิดซุลตานอาหมัดอัลฟาเตห์ซึ่งอัลฟาเตห์คือเป็นซุลตานคนแรกนะครับที่ได้พิชิตเมืองคอนสแตนติโนเปิลหรือว่ากุสตันตินียะห์นะครับหรือว่าเมืองนี้นี่เองซึ่งมีหะดีษบอกว่ากองทัพที่พิชิตเมืองนี้ก็คือของกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดและทหารนะครับก็มาหมัดอัลฟาเตห์นะครับเป็นผู้ที่พิชิตได้สำเร็จนะครับนี่ก็คือเป็นมัสยิดของเขาเลยแท้ๆนะครับแล้วก็มีสุสานเขาด้วยนะครับ นี่นะครับถ้ามาอิสตันบูลก็คือจะเจอแมวที่จะเยอะมากไม่ว่าเราจะไปมุมไหนก็จะมีแมวให้เราจับอยู่ตลอดเวลา <laughs> แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทาสแมวจะชอบนะครับก็คือมาอิสตันบูลเนี่ยมักจะเจอหลายตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองนับดูว่าแค่มัสยิดซุลตานเนี่ยอาเหม็ดเนี่ยมันจะมีแมวกี่ตัวที่ผมให้เจอนะครับตัวที่สาม ตัวที่สามเออ <laughs> ตัวที่สี่ตัวที่สี่ตรงนู้น มานี่ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด แล้วก็ ตัวที่แปด <laughs> แล้วก็ยังมีอีกนะอยู่ฝั่งนู้นนู่นไม่รู้เห็นไหม ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ ตัวที่สิบเอ็ด ตัวที่สิบสอง สิบสองตัวแล้ว อาจจะมีอีกเยอะนะแต่ผมมองไม่เห็นนั่นไงเห็นไหม นี่ ตัวที่สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าตัวแล้วแล้วก็ ยังมีอีก <laughs> ตัวที่สิบหก แล้วก็นู่นตัวที่สิบเจ็ดโอ้โห ตัวที่สิบแปด โดยรวม โดยรวมก็คือโอ้โหยังมีอีกเยอะมากนะครับโดยรวมก็คือมีเกินแน่นอนมีเป็นสี่สิบ สามสิบตัวแน่นอนเออเนี่ยพามาเมื่อกี้นับไปแล้วกี่ตัวมามานับตอนนับเอาเองแล้วกันนะนี่ดูดูนี่ นี่นี่มันก็แมวแมวแล้วเนี่ย ดูแบบเหมือนเป็นแมวพันธุ์เลยอะทุกคนอันนั้นก็นั่งมองจ้องอยู่เนี่ยเอออันนี้ก็แมว
มีหลายแบบมาก
อันนั้นนักการเมืองนะที่ไปนิ้ว เนี่ยแมวแมวโอ้โหมีเป็นมาเป็นสวนงี้เลยดูทุกคน อู้
ตัวนี้ตัวนี้
มันจะตกใจไหม ตกใจ
จริงด้วย
โอ้โหแมวเยอะมากจริงๆนี่นี่ก็แมวอีกอันนั้นก็แมวป่ะเดี๋ยวเราไปไปที่ละสินอดกันดีกว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะอันนั้นละครับป่ะ
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا
สรุปไปไม่ถึงอายาโซเฟียเขาอาซานแล้ว
ไม่ไปไป
เดี๋ยวเราไป กินกินก่อนกินก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรามาถึงที่ลานอายาโซเฟียแล้วนะครับทุกคนก็คือตอนนี้ดู คนเยอะมาก นะครับหาที่ยังไม่ได้ก็เลยซื้อข้าวโพดมาแก้บดก่อน นะครับ ดูแบบบรรยากาศรอมฎอนสองวันสุดท้ายแล้วนะเหลือก็เหลือพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันนี้วันที่เก้าแล้ว อืม อินชาอัลลอฮ์ คนคนหิ้วคนหิ้วข้าวมาสายวันนี้
ไม่รู้ลองเก็บ
หิ้วข้าวมาสายข้าวมาแล้ว เดี๋ยวหิวเหรอ หิวข้าวหิวข้าว บรรยากาศ อยู่ๆก็นัดรวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไปเรามากินกันแล้วก็ไปละหมาดอิชาตะเวะกันนะครับผมครับเราแก้บวชเสร็จเรียบร้อยกับคนที่ไม่ได้บวช
ชิบหาย
หยอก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 ไว้ก่อนนะครับหยอกไว้ก่อน
ผมบวชครึ่งวันครับผม
ไม่ได้ถ่ายตอนกินเมื่อกี้เพราะว่า feeling มันดีมากมันมันอินมันอร่อยอร่อย แล้วนี่กินเมนูอะไรนะเมื่อกี้นี่ ไก่เปรี้ยๆนะ Nasi goreng เปรี้ยๆเออ nasi goreng เปรี้ยๆของผมมากิน nasi lemak เออร้านอินโดเท่าไหร่ ไม่รู้อะเท่าไหร่
เทียมอ
เทียมอ
ราคาก็ประมาณร้อยกว่ากว่า
อ๋อร้อยกว่ากว่าตอนเนาะมันก็อร่อยก็ถือว่าให้อภัยนะกันถึงแม้ว่าจะแพงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจบกันที่ละหมาดตะเราะเวห์แล้วกันนะคืนนี้จะเป็นก็ตะเราะเวห์สุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
อะไรนะ
ลบไปนะที่ผมพูดอะ
อะไร
เป็นละที่ชอบอะไรเมื่อกี้
ไม่ได้วันนี้วันหน้าก็ได้นี่ก็นะครับผมจะเห็นว่าบรรยากาศในช่วงหลังคนเยอะบางทีบางคนแบบคนเยอะมากๆแบบเยอะขั้นสุดเลย โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีโอกาสเข้าไปข้างในไหมถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้าไปข้างในก็เดี๋ยวชาลอตจะละหมาดข้างในนะครับผมไปเจอกันข้างในดีกว่า โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Vlog one day หนึ่งวันของรอมฎอนที่อิสตันบูลนะครับ เป็นยังไงก็ทำแบบเออง่ายๆแล้วกันตัดบอกแบบง่ายๆ พอดูเข้าใจรู้เรื่องนะครับผมแล้วก็เออเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับอินชาอัลลอฮ์รอมฎอนปีหน้าครับผมสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ